นี่ฟ้าสาย หนึ่งบอกพามาดู ช้าง เอราวัณช้างงา หลายหัวนัก รู้รักสามัคคี ช้างเอราวัณ ช้างมีทั้งหมด สามสิบสามเศียร ช้างเอราวัณมีสามสิบสามเศียร เป็นช้างของพระอินทร์นะเป็นช้างของพระอินทร์ พระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชที่อยู่บนสวรรค์ เมื่อพระอินทร์เสด็จไปที่ใด ช้างเอราวัณเทพบุตรก็จะแปลงกายเป็นช้าง นี่ มีสวรรค์นะฮะจำลองสวรรค์ นี่ สวรรค์ ช้างชั้นดาวดึงส์นี่บริวารของพระอินทร์เต็มเลยเยอะแยะ เทวดา อันนี้เป็นประวัติความเป็นมานะของช้างเอราวัณ นี่ ที่มาของช้างเอราวัณช้างงาหลายหัวนักรักสามัคคี ช้างเอราวัณเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระอินทร์จะเสด็จประพาสณอุทยานเทพบุตรนั้นจึงจำแลงตัวเป็นช้างเอราวัณ โดยมีความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งอ่ะสิบหกกิโล ก็ลองคูณดู เท่ากับเวชยันตรถของพระอินทร์ถ้าคำนวณเป็นกิโลเมตรจะสูงเท่ากับ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร คือความยาวตั้งแต่จังหวัดเชียงรายเหนือสุดยอดในสยามไปจนถึงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียเลยทีเดียว ซึ่งเป็นช้างเนรมิตสามสิบสามเศียร กระพองช้างกว้างกึ่งโยชน์หรือแปดกิโลเมตร คือพอๆกับความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์ กระพองกลมสามคาวุธ หรือสิบสองกิโลเมตรมีกระพองพิเศษชื่อสุทัศนะ สุทัศนะกว้างสามสิบโยชน์หรือสี่ร้อยแปดสิบกิโลเมตรสำหรับพระอินทร์ บนกระพองชื่อสุทัศนะมีบัลลังก์แก้ว มณี กว้างหนึ่งโยชน์หรือสิบหกกิโลเมตรบนบัลลังก์แก้วมณีมีมณฑป ดอกบัวสูงสามโยชน์หรือสี่สิบแปดกิโลเมตรเป็นที่ประทับของพระอินทร์และท้าว ประชาบดีเทพบุตร สามสิบสามองค์นั่งบนรัตนบัลลังก์ ในกระพองของตน บนกระพองชื่อสุทัศนะมีมณฑปแก้วสูงสิบสองโยชน์หรือหนึ่งร้อย เก้าสิบหก กิโลเมตร รอบมณฑป รอบมณฑปแก้วมีธงขลิบด้วยแก้วเจ็ดประการคือแก้วมณีแก้วไพฑูรย์แก้วพระ พาแก้วมุกดาแก้ววิเชียรแก้วผึกแก้วมุงตั้งอยู่เป็นระยะความสูงของธงประมาณ หนึ่งโยชน์หรือสิบหกกิโลเมตร ในมณฑปแก้วประกอบด้วย ข่ายแห่งกระดิ่งโดยรอบมีเสียง กังวานปานเสียงสังคีต ความยาวงาห้าสิบโยชน์หรือแปดสิบกิโลเมตรแต่ละเศียรมีงาเจ็ดงารวมมีงาทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเอ็ดงาแต่ละงามีสระโบกขรณีเจ็ดสระรวมมีสระโบกขรณีทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด สระ แต่ละสระมีกอบัว สระละเจ็ดกอรวมมีกอบัวทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า กอ ในกอหนึ่งหนึ่งมีดอกบัวกอละเจ็ดดอก รวมมีดอกบัวทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสาม ดอกในดอกหนึ่งหนึ่งมีกลีบดอกละ เจ็ดกลีบรวมมีกลีบดอกทั้งสิ้น ห้า หมื่นห้าพัน ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด กลีบในกลีบหนึ่งหนึ่งมีเทพธิดาฟ้อนอยู่เจ็ดองค์ ชื่อปทุมอัปปสร รวมมีเทพธิดาทั้งสิ้น สามล้านแปดแสนแปดหมื่นสองพัน สี่ร้อยสิบเจ็ด องค์ ความยาวตลอดของงาห้าสิบโยชน์มีการฟ้อนรำ ขับร้องพรมดนตรีไปโดยตลอดนี่นะครับเป็นของช้างเอราวัณ ช้างของ พระอินทร์ช้างของท้าวสักกะเทวราช